อันนี้ไม่ต้องอันนี้ให้เวลา5 นาทีนะจิ๊บเลย
เอา มาดูเส้นนี้ครับ ที่จริงเขาต้องใช้อะไรนะ
เลื่อยสายพาน
เอาเลื่อยสายพาน
เราไม่ต้องใช้
ลุงทันไม่ใช้ครับอ่ะเห็นรอยไหมครับ
เดี๋ยวต่อไปจะเป็นอย่างนี้
เอาให้เวลากี่นาที
เหมือนนี่5 นาที
5 นาทีเดี๋ยวทำให้เสร็จเลยครับ โจ๊ะเลยเดี๋ยวไปดูกัน ให้เวลา5 นาที
ผมเคยทำนะ มันก็ทำมือขาดอะ
5 นาทีจริงยังไม่ถึง5 นาทีเลยเนี่ย ไปแล้ว1 นาที เนี่ยนะครับ
5 นาที
5 นาทีไป
จะยากอะไร นะนี่
ดูครับดู
หลับไหม ใช่ป่ะ
นี่ฝีมือครับ ทำแป๊บเดียวให้มันได้อย่างนี้นะครับเนี่ยให้มันได้อย่างนี้
คลาสสิกก็ทำได้
คลาสสิกก็ทำได้นะครับทำได้เยอะกว่านี้อีกเดี๋ยวอันนี้ให้ ชมไม่ชม ผ่านไปแล้ว2 นาที ให้เวลา5 นาที มาลุ้นกันครับว่าจะทันหรือเปล่า ข้างนี้เสร็จแล้วครับ ข้างนี้ ผ่านไปแล้ว2 นาที45 วิ
เสร็จแล้ว
นี่เสร็จแล้วเสร็จแท้
5 นาที เหลือด้านล่างอีก หลอกไหม
ลอง ทำง่ายๆครับทำแบบสไตล์บ้านๆ แต่คุณภาพ 100% ครับ เอาโค้งเอาคลาสสิกยังไงได้หมดครับ ที่สำคัญคือประหยัดต้นทุนด้วย อีกแค่1 นาทีนะครับอีกแค่1 นาที ดูว่าลุงทันจะทำได้ไหม <laughs> เอา อีกแค่1 นาทีแล้วลุง
เคยประกวดมาแล้วอ่ะ
ฮะ
เคยชนะมาแล้ว
เนาะ
<laughs> พอแล้วแค่นี้ก่อน
ไปประกวดมาแล้วนะครับ
นี่หน้าล่างนะ
หน้าล่าง
เหลือแต่หน้าล่างเฉย
นี่นะครับเอาประมาณนี้ก่อน
แค่เอาหน้าบนที่5 นาที หน้าล่างมันเกี่ยว
ให้ได้ประมาณนี้เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ
นะ นี่เห็นไหมเท่ากันเป๊ะ
เอาแค่นี้พอเอาภาพกันดิเอาตัวอย่าง
เหมือนตัวอย่างเลยไหม นี่เหมือนเป๊ะ ทำเล่นกันเนี่ย
เสร็จแล้วนะครับ
เดี๋ยว
ประมาณนี้ครับ
เราอยากกันระบาดนี้
ตึกเข้าไป
อยากแล้วก็สวมให้เท่ากัน
โอเคครับผม
แล้วก็ไปใส่ขานี้
แล้วก็ไปใส่นุ่น
จะอยู่อย่างนี้ นี่อยู่อย่างนี้แล้วก็ปรับไปเข้าได้รู้ได้
ใช่ใช่ใช่
ต้องได้สนิท ให้เราดูบนล่างให้ตรงกัน
ล่างให้ตรงกัน
จุ
โจะนะครับเป็น อะไรนะ โต๊ะกลมไม้ประดู่ไหมเนี่ย
ไม้สะเดา
ไม้สะเดานะครับขาไม้ประดู่เลย ให้กรณีพิเศษนะครับลูกสาวสั่งทำเนาะ
ไม่ใช่ไม้เขา
โอ้เหรอโอ้โหรับจ้างทำนะครับตัวนี้รับจ้างทำคนแถวท้องถิ่นนะครับ
คนหาก็แหย่งนี่
เขาต้องการโต๊ะกลมไปกินข้าวนะครับเป็นไม้สะเดาด้วยไม้สะเดากับไม้ประดู่นะครับคล้ายๆกันดูแทบแยกไม่ออก นะครับตัวไหนคือตัวนั้นเราแจ้งเลยว่าเป็นไม้อะไรคือ
ใช่
อะไรอย่างนั้น อย่าย้อมแมวนะครับ
ไม่มีย้อม
ขายของตรงไปตรงมานะครับ ต้องมีจรรยาบรรณในการเป็นช่างและเป็นพ่อค้านะครับนี่คือหัวใจของเกษตรมีโต๊ะร้านโต๊ะไม้ลุงทันจังหวัดชัยนาทผู้กองมีโต๊ะ นะครับ
สีก็ไม่ย้อม
ทำยังไงคืออย่างนั้น
ไม้ก็ไม่ย้อม
สีก็ไม่ย้อมสีไม้ชนิดไหนแบบไหนยังไงคืออย่างนั้นนะครับนี่คือเรา ขายด้วยความจริงใจ นะครับผม เนี่ยจามจุลีคือจามจุลีลายยังไงคืออย่างนั้นไม่มีการย้อมสี เนาะลุงเนาะ
ไม่มี
นี่แหละเครื่องไม้เครื่องมือของเราทำ
มีอยู่แค่นี้
มีแค่นี้ จริงๆนะครับ นี่
ไปเยอะ
เอาเป็นเยี่ยงอย่างเอาเป็นแรงบันดาลใจให้กับช่าง
นะทำได้หมดอะผมอะ
นะครับ สำหรับเกษตรมิโตะนะครับยังเป็น ลูกศิษย์ลูกหาลุงทันนะครับ ผมเนี่ยก็มาเรียนรู้กันแล้วก็มาเรียนรู้พร้อมๆกัน ถ้าเผื่อท่านไหนสนใจงานช่างไม้เนี่ยก็ดูในการทำนะครับ
อืม
ไม่ต้องไปใช้เครื่องไม้เครื่องมือให้มันเปลือง
มันเยอะแยะไม่ต้องใช้
คุณทรัพย์
อืม
เปลืองเวลาเปลืองคุณทรัพย์นะครับ เราพลิกแพลง นะครับได้ทุกรูปแบบ
ถ้าเรา เราใส่เขาก็ไม่ใส่เท้าแขนก็ได้
เห็นไหม
เท้าแขนได้แต่ไม่ต้องมีสายพาน
โต๊ะกลมมันจะใช้เวลาประมาณนี้เนาะแต่ถ้าเป็นท็อปโต๊ะเป็นไม้ธรรมชาติ งานมันออกไว
ไว้
วันหนึ่งลุงทันทำเสร็จหนึ่งตัว
ใช่หนึ่งตัว
นะครับ ผมถ้าไม่ติดขัดเรื่องฝน เรื่องที่ว่ารับจ้างเจ้าอื่นนะครับ ผมถ้าทำโต๊ะตั้งใจทำจริงๆเนี่ยลุงทันทำได้
อืม เสร็จหมดเสร็จหมดเลย
โต๊ะหนึ่งตัวมานั่งได้สองตัวนู่นนะครับ ถ้าเอาจริงๆนะครับ
อืม
ส่วนงานเราก็ต้องเก็บรายละเอียดอย่างดีนะครับอยู่ประมาณนี้งาน handmade เรางานฝีมือนะครับ ผมไม่ใช่งานโรงงานเนาะที่จะมาเนี้ยบแบบ ทุกอย่างมันไม่ใช่นะลุงเนาะเรา
อืม
เล่นไม้จริง
อืม
แล้วก็การ เข้ามุงเข้าไม้หรือการโอ้โหแน่นหนาแน่นอน
นั่นดูแล้วพี่ชาย
นะ
พี่ชายอยู่สวนส้ม ทำสวนทุเรียนอยู่มาดูกันนะ
ดู ถ้าคนชอบไม้ต้องเข้าดู
<laughs> มันเร็วกว่าเนี่ย
เนาะโอเคครับ ฝากติดตามนะครับลุงทันนะครับ
อืม
ร้านโต๊ะไม้ลุงทันจังหวัดชัยนาทเกษตรมิโตะผู้กองมิโตะนะครับเกษตรมิโตะ ลุงทันนะครับผมฝากติดตามนะครับผมฝากติดตามฝีมือดีๆแบบนี้
ฮัลโหลสวัสดีครับ เออครับครับ ครับ
แล้วก็
อืม
ไม่มีสิทธิ์ไหนเลยนอกจากลูกชายแล้วก็เกษตรมิโตะนะครับ
ได้ อืม
สองคนนะครับที่นี่แหละ มาเรียนรู้กับลุงทันนะครับ เพื่อเป็น สารต่อไปในการไม้ครับ ผมฝากติดตามครับ
โต๊ะอะไรก็ทำได้หมดมันเครื่องมือไม่ได้ใช้เยอะ ได้อย่างนั้นแหละ
ใช่ไหม
ไม่ใช้เยอะ
อยู่ที่ประสบการณ์เราเนาะพลิกแพลงเอา
ใช่ใช่อืม
ประมาณนี้ครับผมฝากติดตามครับผม